สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่ค่ะ ท่ามหาราชค่ะ Community Mall อีกหนึ่งที่นะคะ ที่เป็นจุดเช็คอินที่ลูกค้าต่างชาตินะคะ มาท่องเที่ยวที่นี่บ่อยๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมงาน Shade Sale ของเรานะคะ ที่ท่ามหาราชค่ะ เป็นผ้าใบกรองแสง Coolaroo ค่ะ ณจุดตรงนี้นะคะ ทางลูกค้ามีความสนใจอยากจะทำให้เป็นมินิมาร์เก็ตขึ้นใน Community Mall แห่งนี้ค่ะ เลือกใช้ผ้าใบสำเร็จรูปเป็นผ้าใบกรองแสงของแสงทองผ้าใบกันศาสตร์ค่ะ ตรงนี้นะคะในเรื่องของการจับยึดนะคะ เป็นการยึดเข้ากับตัวอาคารระหว่างอาคารทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ ซึ่งเป็นโครงสร้างอาคารเดิมของลูกค้าอยู่แล้วค่ะ ค่ะ เรามาพามาชมในรายละเอียดของชิ้นงานด้านบนกันนะคะ เพื่อให้ผู้ชมได้เห็นไอเดียในการเลือกใช้นะคะผ้าใบ Coolaroo ค่ะ เรานำผ้าใบหลาย ๆ ผืนนะคะ มาเรียงร้อยเข้าด้วยกันเพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่การใช้งานได้มากขึ้น เพื่อการกรองแสงได้อย่างดีมากขึ้นด้วยค่ะ และครั้งหน้าเราจะพาไปเยี่ยมชมผลงานของเราที่ไหนกันนั้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ